สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มีโอกาสโอ้ที่ดีนะครับ มาพบกับโค้ชต้นนะครับ โค้ชต้นเนาะแล้วก็ <laughs> วันนี้ก็ทำสนุกสนุกเนาะแนะนำแนะนำเอ่อผู้คนที่อยากจะ ลดน้ำหนักลดไขมันที่ถูกวิธี
น้ำหนัก ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราขออนุญาตแนะนำโค้ชต้นก่อนนะครับโค้ชต้นก็
ครับ
นี่ครับโค้ชต้น อันนี้เทรนเนอร์นุกนะครับอ่าวันนี้นะครับก็
ประจำมาอยู่ลพบุรี
อยู่ไหนครับเฮีย
แบมฟิตเนสลพบุรี
อ่าโอเค เราขอบคุณสถานที่แบมด้วยครับ วันนี้มา
คุณสถานที่แบมฟิตเนสลพบุรี
ครับ
นักกีฬา ตัวของลพบุรีทั้งหมดซ้อมที่นี่
อ่า
ซ้อมที่นี่ครับแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยแข่งพวกรายการทัวร์รอบประเทศทั่วๆไปแล้วก็รายการนอกต่างหาก
อ่า อ๋อเนี่ยโค้ชแนะนำแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมครับนิดหน่อยเอาแบบเอาแบบสั้น
ผมเอ่อผมเอ่อถ้ารู้จักกันในนามโค้ชต้นลุงลุงต้นเฮียต้น
ๆอ่า
แล้วแต่เรียก <laughs> แต่คนอยากก็ทั่วไปรู้จักกันในนามโค้ชต้นผมเป็นโค้ชสุขภาพ
<laughs> อ่า อ่า
แนะนำการออกกำลังกายแนะนำเรื่องอาหารการกิน
ครับ
แนะนำเรื่องวิธีการที่ถูกต้องในการลดน้ำหนัก
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้โลกโซเชียลปัจจุบันเนี่ย สื่อสื่อในโซเชียลเนี่ยส่วนใหญ่นะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล
ครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ความรู้ที่ถูกต้องระดับสากลเนี่ยมีอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อืมครับ
อันนี้เราก็พยายามเอาความรู้ที่ถูกต้องระดับสากลเนี่ยมาใช้
ครับ
เพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อ่า
อย่างคนทั่วไปเนี่ยอยากลดน้ำหนักอยากมีหุ่นดีทุกคนเลย
ครับ
แต่ว่าทำยังไงอะทำไม่เป็น
ครับ
บางทีก็ใช้วิธีการที่ผิดวัตถุดิบในตัวเรามีเหมือนกันหมดทุกคนเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลไขมันอะไรต่างๆที่เรารู้กันนะครับแต่ว่าเราใช้เป็นเปล่า
ครับ อ่า
เราเราใช้วัตถุดิบของเราเป็นหรือเปล่า
ครับ
นี่เราเราใช้วัตถุดิบไม่เป็นเราไปออกกำลังกายตามเขาหรือว่าไปกินในรูปแบบตามเขาที่เป็น fashion food
ครับ
ไม่ลดครับ
ครับ
พัง
อ่า
<laughs> อันนี้เราก็มาแนะนำวันนี้มาแนะนำเบื้องต้นเลยวิธีการดูแลสุขภาพโดยการทำให้ลักษณะทางกายภาพเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือค่าบี
อืม ครับ
เอ็ม ไอ
อ่า
Body Mass Index
ครับ
อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานพอเห็นไหมครับแต่นี้ส่วนใหญ่ก็คือเกินเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ อืม
ส่วนน้อยก็คือขาดเกณฑ์มาตรฐานเห็นไหมพวกของมากๆแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย
ครับ ครับ
พวกอาหารแปรรูปเยอะ
อืม
อ่าแล้วก็ ขนมนมเนยเพียบเลย
ครับ
อ่าอาจจะหลงเลิมกินกันเกินไป
ครับ
ลักษณะทางกายภาพเลยเกิน body body mass index เกินมาตรฐานแต่นี้ก็วันนี้มาแนะนำว่า
อ่า อ่าครับ สวัสดีครับ
การลดน้ำหนักกับการลดไขมันคนละแบบ
ครับ อ่าครับ
อ่าตอนตอนส่วนใหญ่เราไม่รู้เราก็รู้แต่ว่าเฮ้ย ไปลดน้ำหนักไปลดน้ำหนักทุกคนพูดหมดกันเลยไปลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
ครับ
คำว่าลดน้ำหนักคือลดหมดทุกอย่างครับ
อ๋อ
น้ำในร่างกายแมสหรือว่าเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อไขมันก็ลด
ครับ ครับ
อันแล้วคำว่าลดน้ำหนักคือคุณทำอะไรได้ให้น้ำหนักมันลด
อ๋อ
เลขบนตาชั่งมันลดลงจบ
โอเค
แต่สุขภาพดีเปล่าผมไม่รู้
ไม่รู้อ่าครับ
ผมไม่รู้นะเพราะคุณอาจจะใช้วิธีที่ผิดอดอาหารออกกำลังกายโดยการ
ครับ
cardio มากเกินไปหรือว่าไม่มีมีการ
ครับ
weight training หรือว่า กิจกรรมกับอาหารมันไม่ match กัน
ครับ
ลดจริงครับแต่สุขภาพคุณเสียไม่ work
อืม ครับ
นี่อีกอย่างนึงก็คือลดไขมันเฮ้ยลดไขมันนี่ยากกว่า
ครับ
แต่ไม่ยากสำหรับผมนะ
อ่า
อ่ายากสำหรับคนทั่วไปเพราะว่าคุณไม่มีความรู้
ครับ
ถ้าคุณมีความรู้ปุ๊บไม่ยากละ
ครับอืม
เฮ้ยลดไขมันลดไงวะเอ้า สร้างสิสร้างกล้ามเนื้อขึ้นถ้าคุณมีกล้ามเนื้อมากขึ้นคุณทำอะไรครับคุณใช้พลังงานได้มากขึ้น
อ่า
กล้ามเนื้อคุณมีน้อยพลังงานที่คุณใช้ก็น้อยลง
ครับ
อ่าทีนี้มันก็ไปสัมพันธ์กับค่า บี เอ็ม อาร์ หรือหรือว่า Basal Metabolic Rate
อืม
อ่านั่นคือค่าการเผาผลาญพลังงานพื้นฐาน
ครับ
คุณต้องมีอยู่แล้วแต่คุณไปออกกำลังกายหรือว่าทำเอ็กซ์ไซส์เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ทำให้เกิดการติดลบ
ครับ
ของค่าแคลอรี่ที่เราเรียกกันว่าแคลอรี่แคลอรี่เนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นหน่วยวัดพลังงาน
ครับ อ๋อ
แต่ว่าทุกคนเข้าใจกันในเรื่องของแคลอรี่
ครับ
เราก็มาพูดกันเรื่องแคลอรี่เหมือนกันว่า
ครับ
ถ้าทำให้มันติดลบได้เราก็ลดน้ำหนักได้แต่ว่าลดน้ำหนักในรูปแบบของลดไขมัน
ครับ
อ่าไม่ได้ลดน้ำหนักทั่วไป
อืม
และเรามีไขมันส่วนเกินเยอะเราก็เอาไขมันมาใช้
ครับ
โดยกระบวนการของทางการทำแบบหัดหรือกิจกรรม
อ่า
อ่าแต่แบบหัดหรือกิจกรรมเนี่ยต้องเป็นแบบหัดและกิจกรรมที่ตรงกับวัตถุดิบที่เราจะไปใช้
อ่า
คือเป็นแบบเบาถึงปานกลาง
อ่า
อ่าแต่ว่าคนส่วนใหญ่คือติดเหนื่อย
อืม
เหนื่อยเหงื่อออกหอบเข้าใจว่าลดน้ำหนักแต่ว่าตอนนั้นน่ะคุณกำลังใช้น้ำตาล
ครับ ต่างอ๋อครับ
อ่าคุณกำลังใช้น้ำตาลเป็นหลักใช้ไขมันด้วยนะ
ครับ
แต่ใช้น้ำตาลเป็นหลักนี่เราจะใช้ไขมันเป็นหลักได้ไงเราก็แค่จัดการเรื่องอัตราการเต้นหัวใจของเราให้อยู่ในโซนของ
อืม
เบาถึงปานกลาง
อ่าที่ที่เขาเรียกว่าโซนสองใช่ไหมครับอ๋อ
อะไรคือเขาอุปโลกกันมาว่าโซนสองแต่จริงๆแล้วคือมันลากไปถึงโซนสามกลางเลยนะหรือโซนสี่แต่โซนสี่ต้นยังได้เลย
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยจะใช้ในการ vary ขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆ
ครับ
อ่าแต่นี้เราจะใช้เปอร์เซ็นต์ fat มากขึ้นแล้วก็ทำกิจกรรมเบาแต่ใช้ระยะเวลานานนะครับถ้าเป็น
ครับ
low intensive เห็นไหมครับความเข้มข้นต่ำ
ครับ
ระยะเวลานาน
ครับ
ถ้าเป็น high intensive ความเข้มข้นสูงระยะเวลาสั้น
อืม
อ่าเผาเผา fat ได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณทำ high intensive คุณต้องทำบ่อยๆแต่ทำแป๊บเดียวใช่ไหมครับถ้าคุณทำแบบ
อืม แป๊บเดียว
low intensive ทำได้นาน
ครับ
ที่เขาเรียกว่า aerobic
อืม
อ่าส่วนที่ใช้ในโซนของ aerobic เห็นไหมครับ
ครับ
aerobic ก็คือ low intensive ความเข้มข้นต่ำๆแต่ใช้ระยะเวลานานๆอ่าไปจ็อกกิ้งครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะไรนะครับแล้วก็เริ่มใช้ fat มากขึ้นอาจจะไม่จำเป็นต้องเหนื่อยหอบ
อืม ครับ
แต่ว่าที่บอกว่าคนส่วนใหญ่ทั่วไปยังเข้าใจผิด
อืม
ต้องหอบต้องเหนื่อยต้องเหงื่อออกต้องเหงื่อท่วมอะไร
อ๋อจริงๆไม่ต้องเหงื่อก็ได้
ไม่ต้องเหนื่อยก็ได้ครับครับแต่นี้เหงื่อท่วมเนี่ยก็เป็นการดีไม่ใช่ไม่ดีนะก็คืออาจจะขับของเสียออกจากร่างกายทำให้ตัวเราเบาขึ้นเพราะเปอร์เซ็นต์น้ำที่ผิวหนังลดลง
ซึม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  ครับ อ๋อ ครับ ครับ
เราก็สดสดชื่นขึ้นตัวเบาขึ้นเติมน้ำใหม่กลับเข้าไปเติมเกลือแร่ใหม่กลับเข้าไปก็สดชื่นขึ้นอ่าก็คือทำทั้งสองกระบวนการก็ได้แต่ว่าอย่าลืมที่ผมบอกคือถ้าเป็น
อ๋อ
High Intensive ระยะเวลาต้องสั้น
เข้มข้นสูงระยะเวลาสั้นอ่า
อ่าความสูงระยะสั้น เข้มข้นต่ำระยะเวลานานๆอ่าแล้วแต่ชอบครับสุดท้ายแล้วเผาแคลอรี่เหมือนกันแต่ที่บอกว่าเผาแคลอรี่คนละคนละวัตถุดิบอ่าวัตถุดิบที่จะใช้คือเราจะใช้
ต้องยาวๆอ๋อ อ๋อ อืม
fat อ่ะเราจะเราจะไปทำความเข้มข้นสูงๆนานๆไม่ได้
อืม ครับ
เพราะมันเริ่มไปใช้น้ำตาลเริ่มกลับไปใช้น้ำตาล
ครับ
อ่าแต่นี้ระบบพลังงานเนี่ยถ้าอธิบายกันยาวเลยวันนี้ผมอธิบายคร่าวๆคือถ้าคุณอยากใช้ fat ให้ทำแบบ
อืม
low ถึงปานกลาง
อ่า
อ่าต่ำๆถึงกลางๆพอแล้วยาวๆ
ยาวๆครับ ครับ
อ่าทำทำให้เป็นสม่ำเสมอ
โค้ช โค้ชแนะนำสักอย่างน้อยสักกี่นาทีโค้ช
อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมง
ขึ้นไป
ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปแต่ว่าข้อแม้คือคุณต้องทำให้สม่ำเสมอนะ
อ่า อ่า
สัปดาห์หนึ่ง สี่ถึงห้า วันขึ้นไปอย่างกรณีของ
อ่า
ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์อันนั้นหมายถึงบุคคลทั่วไปนะ
ต่อสัปดาห์ ทั่วไปอ่า
หมายถึงคนทำงานทั่วไปเนี่ยมีสุขภาพดีพอแล้วแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงรูปร่าง
ครับ ครับ
ลักษณะกายภาพเปลี่ยน
ครับ
คุณต้องทำมากกว่านั้นเห็นไหมครับถ้าเราทำสามสิบนาทีเนี่ยเจ็ด
อ๋อ
สาม ยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบนาทีเห็นไหม
ครับครับอืมอืมโอเค
เยอะเลยเยอะเลยแล้วก็สามารถเดินสะสมได้เอ่อที่เขาบอกว่าเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันจริงนะบอกเลย
อ่า อ่าอ่าครับ
อ่าหนึ่งเก้าเนี่ยใช้พลังงาน ศูนย์จุดศูนย์สี่ แคลอรี่
ครับ
คุณเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย แคลอรี่
อืมอืมครับ
เห็นไหมครับใช้พลังงานเอ่อเขาเรียกว่า นั่งให้น้อยหน่อย
อ่า
ขยับตัวให้มากขึ้นอ่าขยับตัวให้มากขึ้นอ่าเขาเรียก
ขยับมือครับอืม
sit less move more sit less คือนั่งให้น้อยหน่อย
ครับ
sit less น้อยนั่งให้น้อยหน่อย
อ่า
move more ขยับตัวให้มากขึ้น
ครับ ลงมาขึ้นนะครับ
เราก็ใช้พลังงาน
ครับ
กิจกรรมในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเราทำบ่อยๆเราใช้พลังงานบ่อยๆเราก็ได้จับจ่ายพลังงานออกไป
อ๋อ
ไอออกกำลังกายเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะแต่การออกกำลังกายสำคัญตรงที่ว่าอัตราการเต้นหัวใจเราแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อหัวใจหลอดเลือดแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อเรามีความทนทานมากขึ้นนะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
มีความแข็งแรงมากขึ้นกล้ามเนื้อเราแข็งแรงเราก็ทำงานได้มากขึ้นอ่าเราก็จับจ่ายพลังงานได้มากขึ้น
ครับ ครับอืม อ๋อ
ข้อแม้มีแค่นี้เองแต่ว่ากิจกรรมประจำวันกับออกกำลังกายต้องทำควบคู่กันทำให้สม่ำเสมอ
ครับ อ๋อ
ทีนี้ถ้าคุณทำกิจกรรมประจำวันอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อคุณไม่แข็งแรง
อ่า
กล้ามเนื้อคุณไม่มีไม่มีแรงต้านมีแรงตึงพวก
ครับ
เนื้อหนังคุณก็หย่อนยานห่อย
อ๋ออาจจะอาจจะผอมลงแต่ไม่ตึงอ๋อไม่ตึงครับ
ห่อย อ่าไม่ตึงเห็นไหมครับเพราะว่ากล้ามเนื้อคุณไม่มีกำลัง
ครับ
มันมันลิฟมันลิฟทุกอย่างขึ้นไม่ได้มันยกทุกอย่างขึ้นไม่ได้เห็นไหมครับถ้ากล้ามเนื้อคุณมีกำลังมันมันก็ยกทุกอย่างขึ้นได้เห็นไหมบางคนเฮ้ย
อ่า ครับครับ อืม
นักเอ่อนักยกหนักเฮ้ยดูเขามีไขมันแต่ทำไมเขาไม่หย่อน
ครับ อ่า
เพราะกล้ามเนื้อเขาแข็งแรง
ก็แข็งแรงอืม
นะเฮ้ยทำไมคนอ้วนทั่วไปเนี่ยทำไมมันหย่อนหย่อนยุ่ยยุ่ยยันยานเพราะกล้ามเนื้อเขาไม่แข็งแรงไม่สามารถจะพยุงไขมันที่แปะอยู่กับหนังได้มันก็เลยยานลงมา
อืม อ๋อ อ่า อ๋อเพราะงั้นก็ต้องก็ต้อง
เนี่ยคือเนี่ยคือทำไมถึงต้องออกกำลังกายทำไมถึงต้องออกกำลังกาย
อืมก็ต้องก็ต้องออก cardio ด้วยแล้วก็
อ่า cardio ด้วย
แล้วก็ weighting ด้วยอ๋
weight training ด้วย
อ
weight training เนี่ยหลากหลายรูปแบบเนาะ bodyweight free weight ทำ machine เข้ายิมก็ได้หรือจะไปเตะฟุตบอลเล่นกีฬาอื่นที่เราชอบก็ได้ออกกำลังกายหมดเลยออกกำลังกายหมดเลย
ได้หมด อืม ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ขอให้ออกแรงต้านทำให้ออกแรงต้านทำให้กล้ามเนื้อออกแรงต้านจบ
ครับ ครับ
อันนี้วิธีง่ายๆเลย เอาวัตถุดิบที่เรามีไปใช้
อ่า
เอาวัตถุดิบที่เรามีไปใช้ เรามี fat เยอะเอา fat ไปใช้ fat ไปใช้
ใช่ เอา
เรามี fat เยอะเราดันเอาน้ำตาลไปใช้
<laughs> ก็ไม่ไม่ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ครับครับ
เลยไม่ลงสักที อ่าไม่ตรงตามวัตถุประสงค์อันนี้ก็อธิบายง่ายๆว่าเฮ้ยถ้า high intensive หรือว่าความเข้มข้นสูงเนี่ยมันใช้น้ำตาลเป็นหลัก
อ่า
อ่าใช้ fat น้อย
ครับ
ถ้าเป็น low intensive เนี่ยมันใช้ fat เป็นหลักใช้น้ำตาลน้อยแต่มันใช้ร่วมกันนะมันใช้ร่วมกันแต่ว่าอันไหนเปอร์เซ็นต์มากเปอร์เซ็นต์น้อยเอาไปพิจารณาดู
อ่า ครับอ่า อ่าโอเคขอบคุณโค้ชทีนี้อันนี้อันนี้เป็น personal trainer นุกฟิตวิทนุกนะครับนุกมี
ครับ
กิจวัตรประจำวันในการออกกำลังกายยังไงบ้างครับลองแนะนำ
ก็
เพื่อนๆยังไงบ้าง
เอ่อ เช้ามาผมก็จะเดินลู่ครับ
อ่า
สามสิบสี่สิบนาทีอ่าแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็ออกกำลังกาย
อ่าก็ออกกำลังกายโดยใช้ แรงต้านเช่นวิดพื้นบ้างใช้ดัมเบลบ้างอ่าใช้บาร์เบลใช้อะไรอย่างงี้บ้างครับใช่ใช่ครับพี่โอ
อ่า อ๋อ ทั้งวันประมาณนี้นะครับอืม โอเคโอเคขอบคุณครับก็วันนี้เราได้สาระดีๆนะครับวันนี้เป็นการคุยแบบชิวๆเนาะ
ประมาณนี้
ทำนะ
สนุกๆอ่าก็ลองเอาไปใช้ดูเผื่อใครสนใจการลดไขมันที่ถูกวิธีนะครับก็ลองเอาคลิปนี้ไปดูได้นะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ